สวัสดีครับผมช่องลุงนัท ชาแนล วันนี้จะให้ชมการร้อยมาลัยนะครับ จะร้อยยังไงมาลัยดอกพุธครับผม ดอกพุธเนาะ อ่า เอฟ ซี อันนี้อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเสร็จไปแล้วหนึ่งพวงครับผมเนี่ยร้อยมาลัย เอฟ ซี เคยเห็นนะครับ ร้อยเองทำเองไหว้เองไหว้พระครับ ไม่ได้ซื้อแล้วทีนี้ ร้อยเป็นแล้วฝึกไปฝึกมาร้อยเป็นเลยเนี่ยครับวิธีการร้อยดูครับ นะครับอ่า อ่า ไปซื้อเขานะ กำหนึ่งก็ยี่สิบห้าบาท สองกำห้าสิบ พวงมาลัยอีก ใส่รถสองคันใส่หิ้งพระอีกสามอะสามพวง สามพวงพวงใหญ่ก็พวงละสิบบาทสามพวงสามสิบ อ่าเนี่ยครับเนี่ยดอกไม้ต้องทำอย่างนี้ครับผมประหยัดประหยัดครับยุคนี้ยุคประหยัด ถ้าไปซื้อเขาดอกไม้สองกรัมห้าสิบกรัมละยี่สิบห้าบาท แล้วพวงมาลัยพวงละสิบบาทสามพวงสามสิบใส่รถสองคันแล้วก็ใส่หิ้งพระอีกอันหนึ่งเป็นสามพวงสามสิบ ห้าหกเจ็ดแปดแปดสิบบาทโอ้ยไหว้พระครั้งทีต้องแปดสิบบาทนะ ท่าน เอฟ ซี ไม่ธรรมดานะนะครับ เนาะ ไหว้พระแปดสิบบาท ได้บุญได้ได้เสียแปดสิบบาทครับ นะครับวิธีการร้อยครับ นั่งร้อยในห้องนี้นะ เปิดแอร์นั่งร้อยมาลัย เอฟ ซี คงเห็นนะครับเนาะ แค่นี้ก็เห็นแล้วนะผมว่า คือจิ๊บ นะครับจิ๊บ จิ๊บ จิ๊บ พอร้อยแล้วก็ ดันดันไอ้ใบตองตรงข้างล่างนะให้มันเสมอกันนะครับใส่นะ เวลาจะดันให้มันเข้าหากันก็ใส่ใบตองอีกข้างบนเสียบใบตองชึบเข้าไปเป็นแผ่นเหมือนเดิม แล้วก็ดันเข้าหากันชืดมันก็ มันก็ออกมาสวยงาม นี่นะครับ นี่ก็ ใส่แล้วเรียบร้อย เด็ดเป็นดอกไม้แล้ว อันนี้ก็ เป็นแล้ว นะครับผมเนาะสวยงามสวยงาม สวยงามหัดไว้เดี๋ยวไปอยู่บ้าน ได้ทำเป็น ดอกไม้จะมีหรือเปล่าไม่รู้ ปลูกเอาปลูกเอา เอฟ ซี เอฟ ซี ต้องใส่น้ำมันด้วยนะครับ เวลาเวลามันฝืดๆหน่อยก็ใส่น้ำมัน น้ำมันมะกอกนี่แหละครับทาเข็มก่อนเอาไปแย่ใส่เข็มให้มันลื่นแล้วก็เพราะว่าอันนี้มันเป็นยางเนาะ ต้นดอกพุดมันเป็นยางมันเหนียวมันแทงไม่ค่อยออกถ้าแทงยากๆมันจะ มันจะอะไรนะมันจะแตก ก้านก้านดอกไม้จะแตก ต้องให้มันลื่นๆมันถึงเชียบเชียบเชียบเข้าไปเลยอย่างเงี้ย ผมรู้เลยครับ แต่ว่าทำไม่เป็น <laughs> ร้อยก็รู้ เห็นทำบ่อยก็เลยรู้ แต่ทำไม่เป็น ทำถ้าทำได้ก็ไม่สวย มันอยู่ที่ฝีมือนะ เทคนิคการทำ ถ้าทำบ่อยๆยิ่งสวย ไปทำไหว้พระอยู่บ้านเด้อ เอฟ ซี เด้อ ประหยัดซื้อดอกไม้นะ ถ้าใครมีเวลาเนาะ ไม่มีเวลาก็ซื้อเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีเวลาก็ทำเอา ไม่ต้องซื้อตั้ง เจ็ดสิบแปดสิบบาท แมวฮอดแมวเสียบฮอดไสนี่
หือ
เสียบฮอดไส เอาสุดได้ปะ
เสียบ อันสุดเข็มนี่แม่ก็เอาเข็มใหม่มาห้อยอีกครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
อืม มันจั่งสิได้พวงหนึ่ง
อ๋อ
ซั้นสิว่าเปลืองดอกไม้บ่เนาะ
แม่ก็ยังเสียบถือว่ะ ก้านน้อยๆนะ
เอาใส่แว่นเนาะ
โอ้ยแว่นพอกบ่เห็นบ่เนี่ยพอเนี่ย มองบ่เห็นเลยแหละ
นี่
เอาคำๆบ่วะ
อืม ก็คือกันกับเราห้อยแคปหั้นล่ะพ่อ เวลาเอาเชือกฟางใส่แคปแล้วก็เรา
โอ้ยห้อยเสียบพอบ่เฮ็ดตรงได้ลองมัน ต่ำต่ำต่ำตัวเด้ <laughs> บ่ได้ซื้อมันก็หูมัน เป่ามันใหญ่กว่ากันเด้เนาะอันเป่ามันน้อยเนาะ เพิ่นใช้สไนเปอร์เพิ่นได้ยิงปังเข้าปิ้วพู้นแหล้ว
แม่ใส่แว่นจนติดแล้วเนาะ
อืม พ่อติดด้วยกันถอดออกมาลายนั่นน่ะ
ว่า ว่าเราก็สิได้ไปเปลี่ยนแว่นใหม่เดะนี่แว่นบ่เห็นหุ่งแล้ว
เอออายุหลายขึ้น โอ้ยวิทยุอิหยังมาขึ้นยามนี้วะนี่
<laughs> ตกใจเบิด
ว่าสองว่าแปดว่าสองว่าแปด
ใจร้ายให้แมวเขาพอแห้งเมื่อคืนนี้
เออมันขึ้นแมวนี่คือเขามาได้วะ เนาะ
จะได้หาวิธีป้องกันใหม่แล้ว
บางแดงน่ะบ่มีปัญหาเนาะอันนี้มนต์ก็ไปนาเต็กเนาะ
อืม อืม บัดนี้เก่งอีกต่างหากเนาะ
อืม ได้บ่แดงนี้ต่างหาก
เมื่อ มาฮ้องอยู่บ่อนเฮาให้แม่แฮ่งย้านมันทะลุลงมาอยู่แมวแมวอยู่
ตัวนี้บ่ฮะ
อืมตัวนี้แหละ แล้วก็ค่อยย่างไปพุ่น ขึ้นไปมั่วเบิด
อืม
บักแดงแล้วบ่ขึ้นบัดนี้นั่ง
บ่นี้บักแดงมันฮู้จักความ
นั่งเฝ้าอยู่หั้นเนาะ
เออ
นั่งเฝ้าทางมันขึ้นเอา ความฉลาดบ่เท่าบักแดง
เออบ่แล้วมันแล้วแต่โตแล้วสัตว์ก็ได้เนาะ คือหมานะเนาะ
อืม
อันนั้นคือกันหมดโตฉลาดบ่ฉลาด อันนั้น เอฟ ซี ครับอันนี้คือการกดนะครับคือต้องเอาใส่เนี่ยครับต้องเอาใส่เอา เอาไปตองมาเป็นแผ่นก่อนแล้วมากดใส่อ่าแล้วก็ชีมดึงนะครับทีนี้ ดึงแล้วกดปื๊ดนะครับนี่กดปื๊ดอ่าเห็นไหม เอฟ ซี อ่ามันจะเป็นลักษณะนี้ อ่าเอาแล้วถอดออกมันจะเป๊ะเลยนะครับทีนี้ก็เอาน้ำมันหล่อลื่นเข็ม นะครับ น้ำมันหล่อลื่น นะครับน้ำมันหล่อลื่นเข็มไว้ อ่า น้ำมันมะกอกเนี่ยเขาใช้ทาผมนะครับอันนี้อันนี้เอามาทำ ร้อยมาลัย <laughs> ขอร้อยอีกครับ นะครับเวลากดต้องอย่างนี้นะครับอันนี้ก็อันนี้ทำเสร็จแล้วครับเนี่ยเป็นพวงเสร็จแล้วนะครับ
เข็มหนึ่งได้พวงหนึ่ง
เข็มหนึ่งได้พวงหนึ่งครับอันนั้นก็ดอกไม้ครับผม อันนี้ก็มาลัย ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม ใกล้จะพอแล้วไม่ใช่ใกล้จะพอแล้ว คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงนัท ชาแนล ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ให้มาฝอยให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้ฟังอีก แอดจะฝอยอยู่นี่แหละครับให้ เอฟ ซี ได้ฟังเนาะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดหน่อยเด้อครับผมครับครับขอบคุณสวัสดีครับล่วงหน้าไว้นะครับครับผม